สามเทคนิคทำโจทย์ Grammar ให้คะแนนพุ่งปี๊ดเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยนักเรียนจะต้องจำสูตรลัดให้ได้ฮะ เนื่องจากโจทย์ Grammar บางข้อไม่ต้องแปลก็สามารถตอบถูกได้นะ เดี๋ยวเบิร์ตยกตัวอย่างสักหนึ่งสูตรกันละกัน อย่างเช่นถ้าเกิดช่องว่างอะอยู่ตรงกลางระหว่าง be wing be three have three ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะตอบ ly ได้เลย ly เนี่ย KruBird หมายถึง adverb นะ ly KruBird หมายถึง adverb พวกคำที่ขยาย verb ขยาย adjective ได้อะเพราะอะไร เพราะว่า ly ตัวเนี้ยมันจะขยาย verb หลักที่ตามหลังมันมาฮะ ดังนั้นถ้าเกิดนักเรียนเจอช่องว่างอยู่ตรงกลาง be wing be three have three ตอบ ly ได้เลย ถ้าเกิดเราแปลไม่เก่ง wing KruBird หมายถึง verb ing เช่น talking swimming reading three KruBird หมายถึง verb ช่อง สาม นะ ลองซ้อมก่อน ทวนสูตรก่อน ช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่างอะไรนะ ตอบ ly ได้ be wing be three have three ตรงกลางระหว่าง be wing be three have three ตรงกลางระหว่าง be wing be three have three เช่นนะฮะ ช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่าง is กับ gaining อันนี้มันคล้ายๆกับ be อะไร be wing เลย ดังนั้นตรงกลางตอบ ly คือข้อ b boy ใครจะแปลก็ได้ไม่ได้ห้าม อันนี้สมมุติว่าแปลไม่เก่ง ข้อสองฮะ ช่องว่างอยู่ตรงกลางอะไร were reviewed review แปลว่าตรวจสอบนะ อยู่ตรงกลางระหว่าง บี ทรี นั่นเองอะ บี ทู ไม่มี เดาเลยตรงนี้น่าจะช่อง สาม เพราะ be ตามด้วย verb ช่อง สอง มันไม่มี ตรงกลางตอบ ly ฮะ ตอบ b boy thoroughly ข้อ สาม ขออนุญาตยังไม่แปลนะ สมมติแปลไม่เก่ง ข้อ สาม ฮะ ช่องว่างอยู่ตรงกลางอะไร has completed เปรียบเสมือนเป็น has three ตรงกลางตอบ ly ข้อไหน B boy เก่งมาก สรุปสิ ตรงกลางระหว่าง be wing be three have three ตอบ ly ตอบ ly ตอบ ly และสูตรลัด สูตรที่ไม่ต้องแปลเนี่ยจริงๆมีเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคำนาม หน้าคำนามอาจจะต้องเป็น a and the possessive prepo verb หรืออยู่ต้นประโยค หลังคำนามอาจจะเป็น prepo verb ท้ายประโยคอะไรเงี้ย หรือสูตร if clause verb one will verb pure verb two would verb pure หรือเรื่อง adjective clause หน้าช่องว่างเป็นคนตอบ who ไม่ใช่คนตอบ which หลังช่องว่างเป็นคำนามตอบ whose อะไรเงี้ย นักเรียนเอาให้แม่น ไม่ได้เรียนกับ KruBird ไม่เป็นไร นักเรียนพยายามจด พยายามสรุปจากสูตรในหนังสือไวยากรณ์นะครับว่า หลักๆแล้วมันมีสูตรอะไรบ้างที่ไม่ต้องแปลก็ตอบได้ ยังไงยังไงต้องแม่นไว้ก่อน เพราะเราต้องใช้ยามฉุกเฉินฮะ KruBird ไม่เห็นด้วยนะ บางคนบอกว่า แปลแปลไป แปลมันให้หมดเลย ถ้าทำไม่ได้ก็มั่ว ไม่เห็นด้วย แปลได้ยิ่งดี แต่แปลไม่ออกให้ใช้สูตรลัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ได้ ดีกว่ามั่วไปเลย จริงป่ะ ข้อสองนะฮะคือให้รู้เปอร์เซ็นต์การออกสอบ อย่างที่เคยบอกไปว่าบางข้อมันต้องแปลบ้าง อ้าวแล้วถ้าแปลไม่เก่งล่ะ ก็อย่าพึ่งมัว ให้ใช้สถิติเปอร์เซ็นต์การออกสอบมาช่วย ยกตัวอย่างฮะ อันนี้ออกบ่อยมาก สมมตินักเรียนเนี่ยเจอช่องว่างอยู่หลัง verb to be อะฮะ หลายครั้งเลย มันจะเป็นคำนามได้ ให้จำว่าถ้าเป็นคำนามได้ มันมักจะเป็น adjective ไปได้ด้วยเสมอเลย ยกตัวอย่างนะ เผื่อนักเรียนไม่เชื่อ เช่นสมมติเราบอกว่า they are teachers พวกเขาเป็นครูอ่ะ หน้าตาดีมากเลยครูเบิร์ตเนี่ย ครูเป็นคำนามถูกไหม เห็นไหมอยู่หลัง verb to be หรือ are ได้ แต่หลัง verb to be อ่ะสามารถเป็น adjective ได้เหมือนกัน เช่นบอกว่า they are beautiful พวกเขาว่าเป็นคนสวยเนาะ ไปประกวด Miss Grand ได้เลยเนี่ย ดังนั้นสรุปนะ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยเจอช่องว่างอยู่หลัง verb to be แล้วพบว่า เฮ้ย อันนี้เป็นคำนามได้แน่ๆ ชัวร์ๆแหละ ถ้าเป็นคำนามได้ ก็มักจะเป็น adjective ได้ เป็นคำนามได้ก็เป็น adjective ได้ เป็นคำนามได้ก็เป็น adjective ได้ ต้องแปลนะ แต่ถ้าแปลไม่ออก แนะนำให้ตอบเป็น adjective ไว้ก่อน เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเป็นเพราะว่าคำนามหลายคำเลย มักจะมีพวก a and the พวก my your our their ถ้าโล่งๆอ่ะ เดาว่าน่าจะเป็น adjective ไปก่อน หรืออีกเหตุผลหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าโดยส่วนตัว เท่าที่เจอในข้อสอบเนี่ย มักจะออกเป็น adjective คำนามหลัง be เนี่ย มีก็จริง แต่โดยส่วนตัวนะ พบออกน้อยเกิน ส่วนใหญ่มักจะตอบเป็น adjective ดีกว่ามั่วไปเลยถูกไหม ใครแปลได้แปล แปลไม่ออกใช้หลักสถิติเข้าช่วย อย่าหลับตามั่ว ดูตัวอย่างนะ ทวนก่อน ถ้าเกิดช่องว่างอยู่หลัง verb to be เป็นคำนามได้ก็เป็นอะไรได้ adjective ได้ เป็นคำนามได้ก็เป็น adjective ได้ เป็น adjective ได้ แปลไม่ออกตอบอะไร ตอบ adjective ไว้ก่อน เดี๋ยวลองดูฮะ อย่างข้อเนี้ย อุ้ยเราแปลไม่เก่งเนี่ย อย่าพึ่งมั่ว ช่องว่างอยู่หลัง is เป็น verb to be และอยู่หน้า for เขาเรียกว่า preposition นะ ตำแหน่งนี้เป็นคำนามได้แน่นอนแหละ อยู่หลัง be เป็นคำนามได้ ถ้าเป็นคำนามได้ เป็นอะไรได้อีกนะ เป็น adjective ได้ ต้องแปลถูกไหม ต้องแปลนะ แปลไม่ออกเดา adjective ไว้ก่อน มีเปอร์เซ็นต์ถูกสูงกว่า ข้อ A ฮะ fame เป็นคำนามฮะ แปลว่าความมีชื่อเสียง B B กับ D dog คล้ายกัน ลงท้ายด้วย ly น่าจะเป็น ad อะไร adverb น่าจะเป็น adverb ตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่าเราต้องการคำนาม หรือไม่ก็ adjective ก่อนถูกไหม C ฮะ ลงท้ายด้วย us น่าจะเป็น adjective or ic us less full e or ic us less full e แบบนี้มักจะเป็นอะไรนะ adjective or ic us less full e อันนี้เป็น us ก็น่าจะเป็น adjective A กับ C เข้ารอบต้องแปล แปลไม่ออกตอบ ตอบอะไร adjective ไว้ก่อน ถ้าแปลได้ก็ถูกนักเรียน เพราะ famous แปลว่ามีชื่อเสียง แปลว่ามีชื่อเสียง Our company is famous for providing for providing high quality customer service. บริษัทของเรานะมีชื่อเสียงในการให้บริการลูกค้าอย่างดีเลยคุณภาพสูงมากบริษัทเราอะ A เนี่ยยังไงก็ผิด เพราะ fame แปลว่าความมีชื่อเสียง ถ้าไปตอบอ่ะมันจะกลายเป็นว่า บริษัทเป็นความมีชื่อเสียง ไม่รู้เรื่องไม่เอาฮะ ตอบ C ได้เลยพอเข้าใจปะแปลไม่เก่งใช้หลักสติเข้าช่วย ทีเนี้ยถ้าสมมติมันยากไปกว่านั้นอีก ให้ใช้เทคนิคการซูมเข้าซูมออกฮะ คืออะไร อย่างข้อที่ผ่านมาเนี่ย ใครแปลไม่เก่งเราก็จะมองหน้ากับหลังช่องว่างเป็นหลักถูกไหมถือว่าเป็นการซูมเข้า ดูน้อยๆก่อนดิ ถ้าตอบได้ก็ตอบเลยแล้วกัน แต่ถ้าเกิด เฮ้ย พอซูมแล้วงงว่ะ employees คำนาม in prepo ตอบอะไรเนี่ยยังงงอยู่ ให้ซูมออกแล้ว แสดงว่าเป็นข้อที่ท้าทายขึ้น เป็นข้อที่ท้าทายขึ้น เป็นข้อที่ท้าทายขึ้น แล้วทำยังไงต่อ อันดับแรกนะ ให้ดูว่ามีกี่ประโยค ถ้าเกิดเป็น หนึ่ง ประโยคมันจะมี subject กับ verb แท้ หนึ่ง ตัว สอง ประโยคก็จะมี subject กับ verb แท้ สอง สอง คู่แบบนี้ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะ ข้อยกเว้น ยิบย่อยอะไรยังไม่พูดถึงแล้วกัน ถ้าเกิดมีหลายประโยคฮะ หลายครั้งเลยเขาจะเอาคำเชื่อมมาเชื่อม เช่นมี and but or because although อะไรพวกนี้ คำเชื่อมมีเยอะนะ อันนี้ตัวอย่างสั้นๆก่อน อย่างอันนี้มีกี่ประโยคในโจทย์เนี้ย น่าจะประโยคเดียว ไม่มี and but or because although คำเชื่อมเลย ถ้ามีประโยคเดียวปั๊บ step ถัดไป ให้มองหาเลยว่ามี subject verb แท้อยู่ตรงไหน เพราะหนึ่งประโยค อย่างน้อยต้องมี subject กับ verb แท้ subject กับ verb แท้ object หรือกรรมเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ที่เหลือก็มักจะเป็นส่วนขยายที่เหลือนะ เดาว่าเป็นส่วนขยายไป อย่างข้อนี้มี subject คือคำว่าอะไรฮะ มี subject เป็นคำว่า company มี verb แท้เป็นคำว่า needs แปลว่าต้องการ แล้วก็มี object ด้วย object คือคำว่าอะไรฮะ employees แสดงว่าที่เหลือน่าจะเป็นอะไรแก น่าจะเป็นส่วนขยายละ ตัด choice A ฮะ specialize คำนี้เนี่ยมันจะเป็น verb ครับ ลงท้ายด้วย ize หลายคำเป็น verb นะ แปลว่าเชี่ยวชาญ ทีเนี้ยถ้าไม่เติมอะไรเลยอ่ะ แสดงว่าเป็น verb เพียวๆ ถ้าเป็น verb เพียวอาจจะมองว่าเป็น present simple ได้ ถ้าเป็น present sim เนี่ยถือว่าเป็น verb แท้ อ้าวไม่ได้นะ ถ้าเป็น verb แท้มันจะไปซ้ำซ้อนกับ verb แท้ ด้านบนคือ needs verb แท้ หนึ่ง ประโยคมีได้ หนึ่ง ตัว หนึ่ง ประโยคมีได้ หนึ่ง ตัว หนึ่ง ประโยคมีได้ หนึ่ง ตัว ถ้าจะมีเพิ่มอาจจะต้องมีคำเชื่อมมาเชื่อม and but or because although น่าจะผิดข้อเนี้ย หรือจะมองเป็น verb เมียน้อยแบบ verb เพียวก็ไม่ได้ มันไร้เหตุผล จู่ๆจะมา verb เพียวหลัง needs employees โดยไร้เหตุผลไม่ได้ ข้อ B ครับ specialized เติม ed อาจจะเป็น verb ช่อง สอง หรือช่อง สาม ก็ได้ ถ้าเกิดเป็น verb ช่อง สอง แสดงว่าเป็น verb แท้ ที่เรียกว่า past simple อ้าวไม่ได้ดิ เพราะในโจทย์มี verb แท้ไปยังนะ มีแล้วคือ needs จะมา verb แท้ซ้ำอีกไม่ได้ ถ้าเป็นช่อง สอง ยังไงก็ผิด แล้วถ้าเป็นช่อง สาม ล่ะ ถ้าเป็นช่อง สาม เนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็น past participle เป็น verb เทียมแบบหนึ่ง ที่ใช้ขยายคำนามข้างหน้ามันคือ employees อ่ะพอมีหวังนะ แต่ถ้าเกิดเป็น verb ช่อง สาม ที่ขยายคำนามข้างหน้ามัน มันจะแปลว่าถูกเชี่ยวชาญ พนักงานถูกเชี่ยวชาญมีไหม ไม่มี ผิดเลย ไม่เอา แปลไม่รู้เรื่องนักเรียน C cat specializing อันนี้เนี่ยเป็น verb ing ที่เรียกว่า present participle ได้ ถ้าเป็น present participle จะเป็น verb เทียมแบบหนึ่งที่ขยายคำนามข้างหน้ามัน คือขยายคำว่า employees นะครับ แต่มันจะแปลว่าที่เชี่ยวชาญ อย่างข้อ B เนี่ยถ้าเป็นช่อง สาม เราแปลว่าที่ถูกเชี่ยวชาญใช่ไหม แต่ข้อ C เราจะแปลว่าที่เชี่ยวชาญ ทำเองอะเชี่ยวชาญเอง ก็แปลว่าบริษัทเนี่ยต้องการพนักงานที่เชี่ยวชาญ Digital Marketing ทางด้าน Marketing เกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลน่ะได้ไม่ได้ เชี่ยวชาญด้านเนี้ย ได้ฮะ ดังนั้นเก็บไว้ก่อน ดีน้องอะผิดหรือถูก เป็นคำนามนี่ลงท้ายด้วย tion น่าจะผิด เพราะในโจทย์มีคำนามไปแล้วคือ employees ปกติอะคำนามซ้อนคำนามไม่ได้ คำนามซ้อนคำนามไม่ได้ ยกเว้นคำผสม แต่ถ้าเป็นคำผสมเนี่ยฝรั่งต้องล็อกไว้แล้วว่า คู่นี้ใช้ได้ แต่ไม่เคยมีการล็อกไว้นะว่า employees ต้องคู่กับ specialization เสมออะไรไม่มี ดังนั้นถ้าไม่รู้เนี่ยก็เดาว่าน่าจะผิดไปก่อน เพราะ C ถูกอยู่แล้ว ตอบ C cat ฮะ บริษัทต้องการพนักงาน specializing ที่เชี่ยวชาญด้าน marketing เกี่ยวกับดิจิทัลนะนะ พอได้นะ ลองใหม่ครับ อย่างอันเนี้ยพอซูมใกล้ๆ zoom in แล้วเนี่ย เฮ้ย งงง applicant แล้วตามด้วย in อะไรวะเนี่ย ถ้างง zoom out ดูก่อนว่ามีกี่ประโยค ดูซิว่ามันมีคำเชื่อมไหม and but or because although มีไหมมีไหมมีไหมไม่มีค่ะ ดูดีๆ อุตส่าห์ขีดให้แล้ว มี คือคำว่า and ใช่ป่ะ แสดงว่าอาจจะมี สอง ประโยค อาจจะมี สอง ประโยค เราก็ดูแค่หน้า and แล้วกัน เพราะหน้า and หลัง and ส่วนใหญ่มักจะคนละโซน อันนี้แบบดูหยาบๆก่อนนะ ดูแค่หน้า and เพราะช่องว่างอยู่หน้า and หน้า and เราหา subject verb object ก่อน subject คือคำว่าอะไร manager มี verb แท้คืออะไร interviewed เก่งมาก และมี object ด้วยคือคำว่า applicants แปลว่าผู้สมัครงาน applicants ผู้สมัครงาน applicants ผู้สมัครอะไร สมัครงาน several เป็น adjective ฮะ แปลว่าหลาย ถือว่าเป็นส่วนขยายอะตัดทิ้งไปได้ไม่เป็นไร มี subject verb object แล้วนะ ตอบให้ชื่นใจดิ เดา ด้านหลังเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นส่วนอะไร ส่วนขยายละ ส่วนขยาย A specialize ขอศัพท์เดิมนะ จะได้แบบคุ้นๆ ถือว่าเป็น verb แท้แบบ present sim ผิดเลย เพราะในโจทย์มี verb แท้ไปแล้ว คือคำว่าอะไร interviewed B boy specializing แปลว่าที่ที่เชี่ยวชาญ ถ้ามองว่าเป็น verb เทียมแบบ present par มันจะขยายคำว่าอะไรนะ applicant ผู้สมัครงานที่เชี่ยวชาญด้าน finance ด้านการเงิน ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ฟังรู้เรื่อง ถ้าเป็น specialize เติม ed ถ้ามองว่าเป็นช่อง สอง ผิดนะ เพราะถือว่าช่อง สอง เป็น verb แท้เสมอที่เรียกว่า past sim มันจะไปซ้ำกับ verb แท้ตัวแรกคือ interview ไปแล้ว ผิด แต่ถ้ามองเป็นช่อง สาม มันจะเป็น verb เทียม ที่ขยายคำว่าอะไรนะ applicant เช่นกัน แต่จะแปลว่าที่ถูกเชี่ยวชาญ ผู้สมัครงานที่ถูกเชี่ยวชาญมีเป้า ไม่มีฮะ ตัดทิ้งฟังไม่รู้เรื่อง D dog เป็นคำนาม คำนามซ้อนคำนามคำว่า applicant ได้ไหมไม่ได้ ฝรั่งไม่ได้ล็อกไว้ว่ามันต้องคู่กันเสมอไม่ได้นะ ปกติคำนามซ้อนคำนามไม่ได้ ยกเว้นว่าฝรั่งจะล็อกไว้ ดังนั้นผิด ตอบข้อไหน ตอบข้อ B boy ฮะ The manager interviewed several applicants specializing in finance. ผู้จัดการเนี่ยได้ทำการสัมภาษณ์ใครฮะ ผู้สมัครงานหลายคนเลยที่เชี่ยวชาญด้านการเงินฮะ และเขาตัดสินใจที่จะจ้าง สอง ในกลุ่มคนเหล่านั้น เห็นไหมรู้เรื่อง และสังเกตนะ พอนักเรียนเนี่ยทำโจทย์ซ้ำที่คล้ายๆกัน คล่องขึ้นเห็นเปล่า การทำซ้ำเนี่ยช่วยนักเรียนเนี่ยทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น ช่วยจำหลัก grammar ได้ โดยที่ไม่ต้องท่องนะ อย่าลืมนะสรุปอีกรอบหนึ่ง อยากคะแนน grammar พุ่ง หนึ่งฮะ ยังไงยังไงต้องจำสูตร ลัดให้ได้ จำสูตร ลัดให้ได้ จำสูตร ลัดให้ได้ สองฮะ จำสถิติให้ได้ว่าอันไหนออกสอบบ่อย เพราะถ้าแปลไม่ออกเนี่ยอย่างน้อย เราจะได้เดาอย่างมีหลักการ ดีกว่ามั่วไปเลย แล้วถ้าเป็นข้อยากอะ zoom in ไม่ไหว zoom out ออกมา เอ๊ะดูซิมีกี่ประโยค ถ้ามีคำเชื่อมพวก and but or because although อ่า น่าจะมีอย่างต่ำเลย สอง ประโยคขึ้นไป แต่ถ้าไม่มีคำเชื่อม หรือมันมี subject verb แท้คู่เดียวก็ประโยคเดียว ก็จะง่ายหน่อยนะครับ พยายามลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ใช้ได้กับทุกข้อสอบเลยที่สอบ Grammar TOEIC TOEFL IELTS ลองนำไปใช้ดูนะ